โยมเบียร์แสดง statement ทองคำวันไหนครับผ่านมาหลายวันแล้วครับช้าจังช้าเพราะเอาไว้ให้หมามันถาม แค่นั้นเลย ชอบรอจนกว่าหมามันจะดิ้นอย่างนี้แหละดิ้นแล้วค่อยพอเวลามันดิ้นเต็มที่แล้วมันชักดิ้นชักงอมันคันขยเยอกับขี้กากขี้ไคลมาแล้วกูค่อยโพส ให้มันแฉให้มันประจานให้มันแบบใส่ร้ายป้ายสีเต็มที่ให้สนุกปากแล้วเดี๋ยวกูค่อยโพสกูโพสฟาดหน้าทีหลัง กูอยากโพสตอนไหนเดี๋ยวกูโพสตอนนั้นเองอ่ะกูรอกูรอให้หมามันเกาขี้กากคันแขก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 อย่างนี้แหละกูชอบ หลายวันแล้วไม่แสดงทองคำสักที ไม่แสดงทำไมอ่ะกูรอ วันไหนกูพร้อมกูก็โพสวันนั้นแหละ ทำไมล่ะกูจะโพสปีหน้าก็ได้ทำไมเหรอมีปัญหาเหรอ เดี๋ยววันไหนกูโพสกูก็โพสเองอ่ะ นี่แหละให้มันนั่งเกาขี้กากแขกๆไปอย่างนี้แหละให้มันโวยวายตีโพยตีพาย สนุกดีกูชอบ ใส่ร้ายไปเลยกูไม่สนใจทำไมไม่โชว์มีลับลมคมในหรือเปล่าเอาเลยจ้า กูจะรอให้พวกมึงเนี่ยแสดงสันดาน หมาขี้เลื้อนเต็มที่เลยเอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่ หลวงพ่ออินถวายไม่ให้อาจารย์บวชท่านมองเห็นอะไรหรือเปล่าคะหลวงพ่ออินถวายไม่ได้พูดเลยว่าท่านไม่ให้อาจารย์บวช กูนั่งฟังอยู่หน้าท่านเนี่ยมึงไปฟังใหม่ซิไปบอกตอนไหนว่าท่านไม่ให้บวช ท่านบอกให้เลื่อนไปก่อนหน่อยไหมคนกำลังตื่นรู้ตื่นธรรมกันในสังคมมันต้องอาศัยโยมเบียร์เนี่ยเป็นคนช่วยคนสอน ท่านพูดแบบนี้ว่าเลื่อนเวลาไปก่อนได้ไหมกำลังเป็นประโยชน์คนกำลังตื่นธรรมต้องอาศัยโยมเบียร์ในการสอนธรรมในช่วงนี้ เพราะมันกำลังเป็นกระแสสังคมในความหมายท่านคือแบบนี้ แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วอาจารย์ต้องบวชก็คือบวชต้องบวชตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่ท่านมองเห็นอะไรแต่ท่านพิจารณา ว่ามันกำลังเกิดประโยชน์แค่นั้นเองท่านเห็นประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่อาจารย์ก็เห็นว่าประโยชน์ในอนาคตมันจะเป็นประโยชน์ที่มากกว่า แล้วอาจารย์ก็อยากพักเต็มทีแล้วเอาจริงๆ กูอยากพักกูเหนื่อย อีกสิบ สิบเอ็ดเดือนที่เหลือเนี่ย กูว่าหนักหน่วงกูจะเหนื่อยมาก กูว่าพอเวลาเสร็จสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดเดือนเนี้ยได้เวลาแก่การพักผ่อนของกูแล้ว สิบเอ็ดปีนะอาจารย์กูก็ไม่รู้อ่ะ กี่ปีกูก็ไม่รู้อาจจะไม่พูดอีกเลยก็ได้ จริงๆห้าปีมันก็พูดได้แล้วครบห้าปีพ้นนิสัยพ้นนวกะเป็นมัชชิมะก็พูดได้แล้ว ตั้งแต่มัชชิมะขึ้นไปเนี่ยคือพรรษาที่หกขึ้นไปก็พูดได้แล้ว สิบเอ็ดพรรษาพรรษาที่สิบเอ็ดคือสิบพรรษาขึ้นไปเขาเรียกว่าเถระ อันนั้นน่ะเป็นอยู่ในฐานะของอาจารย์ เรื่องเลิกศึกเลิกบวชไม่มีอะนะ เออใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์นะเมื่อวานใครมาปีใหม่อ่ะมาสวดมนต์ปีใหม่ข้ามปีเมื่อวานเนี่ย เราเห็นบรรยากาศการสอนธรรมะของอาจารย์อ่ะเวลาจะสอนจะสอนสไตล์นั้นอ่ะจะสอนแบบนั้นอ่ะ สอนจริงจังสอนโดยละเอียดลึกซึ้งค่อยๆสอนไปทีตามละทีละลำดับตามลำดับให้เราค่อยๆเข้าใจมากยิ่งขึ้น ที่อาจารย์บอกไว้ว่าใครจะมาให้มาฝึกปฏิบัติอ่ะ อยากเรียนรู้มาวันที่สิบเอ็ด สิบสองธันวา สัปดาห์หน้าสิบเอ็ด สิบสองธันวา บริษัทหมอเสงเหมือนเดิม อาจารย์จะจัดปฏิบัติเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม เสาร์อาทิตย์สิบเอ็ด สิบสอง เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม อาจารย์จะเป็นคนสอนเอง ใครต้องการลงทะเบียนเออมกราพูดผิด สิบเอ็ด สิบสองมกรา ใครต้องการที่จะ ใครต้องการที่จะมาฝึกปฏิบัติกับอาจารย์นะสิบเอ็ด สิบสองมกรานี้ เนี่ยอีกสัปดาห์หน้าที่จะถึงเนี่ย อาจารย์ลงเถอะลงไปไหนอีกอะ ลงทะเบียนไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุนะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ อย่าไปบวชเลยไปบวชก็ทำให้หลวงพ่ออินทวายไม่สบายใจขอเหตุผลหน่อยสิว่ากูจะไปทำให้หลวงพ่ออินทวายไม่สบายใจยังไงยกตัวอย่างให้กูฟังหน่อยเช่น ถ้ามึงกล้าพูดว่าอย่าไปบวชมึงห้ามกูให้บวช มึงพูดออกมาให้กูฟังหน่อยว่าข้อไหนที่กูทำให้กูหลวงพ่อไม่สบายใจยกออกมาให้กูสักอันหนึ่ง เช่น ยกออกมา สอนธรรมแสวงหาผลประโยชน์เอาใช่สิถ้ากูไม่แสวงหาผลประโยชน์กูจะสอนเพื่ออะไรอ่ะ ทุกวันนี้กูสอนธรรมะเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อยู่แล้วแล้วถ้ากูไม่แสวงหาผลประโยชน์กูจะสอนทำไมอ่ะ สอนไปจะมีประโยชน์อะไรถ้าไม่เกิดประโยชน์กูจะสอนธรรมะเพื่ออะไรถ้าไม่เกิดประโยชน์ไหนมึงตอบกูสิ การสอนธรรมะนี้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ต่อธรรม แสวงหาผลประโยชน์ต่อสัตว์โลกที่พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายนั่นคือประโยชน์ของการสอนธรรม แล้วถ้ากูไม่มีผลประโยชน์ต่อการสอนธรรมแล้วกูจะสอนไปเพื่ออะไรอ่ะ ผลประโยชน์ต่อทรัพย์ อืมก็กูไม่ได้หวังผลประโยชน์ต่อทรัพย์สอนธรรมะก็ส่วนสอนธรรมะ แยกออกจากกันชัดเจนมึงก็เห็นอยู่เวลากูสอนส่วนสอนเวลากูขายส่วนขายแยกออกจากกันเวลากูขายกูไม่สอนเวลากูสอนกูไม่ขาย
เป็นอะไร